มาดูเรื่องดราม่าเรื่องนี้กันดีกว่านะครับ aespa เองแล้วก็ BLACKPINK เนี่ยต้องบอกว่าเป็นอีก 2 วงที่เป็นเกิร์ลกรุ๊ปเหมือนกัน แล้วตอนนี้กระแสมาแรงทั้งคู่เหมือนกันก็เลยมีหลายคนชาวเน็ตเนี่ยจับไปเปรียบเทียบกันอ้าวแน่นอนแหละว่าพอจับเปรียบเทียบแบบนี้เกิดประเด็นขึ้นมาครับ ในตอนนี้ครับก็มีชาวเน็ตครับนำเกิร์ลกรุ๊ปสุดฮอตอย่าง aespa จาก SM ครับแล้วก็ BLACKPINK จาก YG เนี่ยมาเปรียบเทียบกัน ผ่านทางเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า pan.net.com ครับต้องบอกว่าดุเดือดมากทำให้แฟนคลับของ2วงนี้เนี่ยไม่พอใจนะ แล้วก็บอกว่าหยุดเถอะอย่าเอาเกิร์ลกรุ๊ปทั้งสองวงเปรียบเทียบกันเลย เพราะนอกจากจะไม่เกิดผลดีแล้วเนี่ยยังเป็นการสร้างความขัดแย้งโดยที่ไม่จำเป็นด้วย โดยการโต้ตอบกันไปมาของแฟนคลับ2วงก็ต้องบอกรุนแรงมากครับ สร้างกระแสความเกลียดชังบนเว็บไซต์ดังกล่าวเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหล่าแฟนดอมของแต่ละวงที่ก็ต่างกันกล่าวหาอีกวงว่าเป็นฝ่ายก๊อปปี้หลาย ๆ อย่างของอีกวงไป ก็เป็นสิ่งที่มันไม่น่าเกิดขึ้นแหละ ซึ่งแฟนคลับส่วนใหญ่ของทั้งสองวงเองนะครับ ต่างก็ไม่เห็นด้วยเพราะถือว่าเป็นเรื่องเปล่าประโยชน์ ในการนำทั้งสองวงเปรียบเทียบกัน เพราะต่างฝ่ายต่างก็ทำได้ดีทั้งในเรื่องของการสร้างผลงานให้เป็นที่ยอมรับในอุตสาหกรรมเพลง K-POP อยู่แล้ว ซึ่งต่างฝ่ายต่างก็มีฐานแฟนคลับที่มากอยู่แล้วทั้งคู่ครับ โดยในเว็บไซต์ดังกล่าวเองครับมีการสร้างเรื่องชวนให้ทะเลาะกันหลายประเด็น อย่างเช่นการที่เหล่า Blink เองนะฮะบางส่วนบอกว่าวง aespa เนี่ยก๊อปปี้เพลงของวง BLACKPINK ซึ่งทาง My ซึ่งก็เป็นชื่อแฟนคลับของ aespa นะครับบางส่วนก็ได้เข้าไปตอบโต้ในเว็บไซต์บอกว่า Blink เนี่ย sensitive หรืออ่อนไหวเกินไปหรือเปล่า เพราะดูๆไปเนี่ยวง aespa เอง ก็ไม่เห็นจะมีการก๊อปปี้วง BLACKPINK อะไรเลย ส่วนประเด็นอื่นที่มีการขิงนะฮะหรือว่าการโอ้อวดเนี่ยแหละระหว่างแฟนดอมทั้งสองวงก็คือ aespa จะต้องชนะรางวัลแดซังในหลาย ๆ เวทีเหนือวง BLACKPINK อย่างแน่นอนเป็นการกล่าวหานะอันนี้ฮะ หรือว่าการนำเจนนี่และคาริมาเนี่ยคารีนานะครับมาเปรียบเทียบกันว่าใครดีกว่ากันในหลายแง่มุม ซึ่งทำให้เกิดการโต้เถียงกันไปและไม่จบลงง่ายๆครับ ส่วนแฟนคลับเนี่ยต้องบอกว่า ส่วนใหญ่นะของทั้งสองวงเองก็ได้ขอให้เหล่าแฟนดอมที่ทะเลาะกันในเว็บไซต์นี้เลิกเถอะ เพราะว่าแต่ละวงก็ประสบความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจด้วยกันทั้งคู่ และไม่ควรนำมาเปรียบเทียบกันเพราะ BLACKPINK เองเป็นเกิร์ลกรุ๊ปตัวท็อปของวงการเพลงโลกด้วย แล้วก็สมาชิกแต่ละคนต่างก็เป็น brand ambassador ดังๆ มากมาย ทางด้านความสำเร็จของ aespa เนี่ยในตอนนี้ก็เรียกว่าไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่างานเพลงของทางวงก็ขึ้นอันดับหนึ่งแบบกวาดเรียบทุกชาร์ตจนเรียกได้ว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปหน้าใหม่อันดับหนึ่งไปแล้ว ซึ่งเรื่องนี้ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่มีเหตุผลเลยที่ต้องมาขิงกันนั่นเอง ยังไงก็พาให้อุตสาหกรรมเพลงเกาหลีใต้เนี่ยก็เติบโตได้ทั้งสองวงอยู่แล้วครับ เนาะบางทีเราก็ ก็ไม่น่ามีประเด็นอะไรแบบนี้เนาะ
อืมใช่ก็เหมือนกับว่าเป็นเว็บไซต์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อปั่นกระแสนี่แหละนะคะ
ครับ อืม